ครับ สวัสดีครับ ผมนาย jatupol nampromma นะครับ นักศึกษาคณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมนะครับ สาขาโปรแกรม อิเล็กทรอนิกส์ขีดทั่วไปนะครับ วันนี้นะครับจะมานำเสนอตัวชิ้นงานของชุดอุปกรณ์แสดงสถานะลานจอดรถนะครับ นี่คือส่วนหน้าตาของ ชุดอุปกรณ์นะครับ โดยจะมีจอแสดงผลนะครับ แอล ซี ดี ขนาด ยี่สิบคูณสี่ นะครับ แล้วก็ button switch แบบ เอ็น โอ นะครับ กดติดปล่อยดับนะครับ สองปุ่มนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ ฝั่งรับที่ใช้ แอล ดี อาร์ นะครับ ทั้งหมดสองตัวใน ทั้งฝั่งเข้าและฝั่งออกจะรวมกันเป็นทั้งหมดสี่ตัวนะครับ แล้วก็ด้านหลังจะเป็นเลเซอร์นะครับ เลเซอร์ขนาด สิบห้า มิลลิวัตต์นะครับ ในการส่งลำแสงนะครับ แล้วก็นะครับใน การทำงานนะครับ ก็คือ ถ้าหาก มีรถเข้ามานะครับ ถ้าหากนะครับ สมมติว่ามีรถเข้ามานะครับ การเคลื่อนที่ของรถก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เข้ามานะครับ นี่นะครับ จะสังเกตว่าฝั่งเข้านะครับ ตอนนี้คือเราเราเข้ามาฝั่งเข้านะครับ จะมีตัวเลขแสดงนะครับว่ามีรถเข้ามาหนึ่งคันนะครับ นั่นก็คือถ้าเกิดเราปิดเซ็นเซอร์เดียวนะครับ คือรถเข้ามาโดนเซ็นเซอร์หนึ่งนะครับ ก็คือจะจะไม่นับนะครับว่ามีรถยนต์เข้ามาครับ ก็คือกรณีป้องกันกรณีคนเดินผ่านเข้าออกนะครับ หรือว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์ก็ตามนะครับ โดยระยะห่างนะครับของเซ็นเซอร์ที่แนะนำให้ตั้งนั่นก็คือเป็น ความกว้างของรถยนต์ที่คิดว่าเล็กที่สุดนะครับ อาจจะเป็นนิสสันมาร์คนะครับ มิตซูบิชิมิราจนะครับ เป็นต้น แล้วก็ ทางด้านฝั่งขาออกนะครับ เมื่อมีรถที่จะออกจากลานจอดรถนะครับ วิ่งผ่านเข้ามานะครับ โดนสองเซ็นเซอร์เหมือนกันนะครับ ก็จะทำการ หักรถที่ฝั่งเข้าออกนะครับ แล้วก็แสดงฝั่งเอาออกมานะครับ ว่ามีรถออกมา จากลานจอดรถนะครับ ซึ่งนี่ก็เป็นสถานะว่าตอนนี้นะครับ มีเออเอลานจอดรถเราว่างหรือไม่นะครับ แล้วก็ คำว่า total ข้างบนนะครับ ก็คือ จำนวนของลานจอดรถที่สามารถรับได้ โดยสามารถเพิ่มได้นะครับ โดยการกดปุ่มสีเขียวคือการเพิ่มนะครับ นี่นะครับ จะเป็นการเพิ่มว่า ลานจอดรถเราสามารถรับได้กี่คันนะครับ โดยถ้าเกิดรถเข้ามาเต็มนะครับ รถเข้ามาเต็มนะครับ นี่นะครับ สถานะ ที่เป็นฟรีนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น full หมายถึงเต็มนะครับลานณขณะนี้ลานจอดรถเต็มเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีที่จอดรถ ให้เหลือแล้วนะครับ จนกว่านะครับ จะมีรถคันใดคันหนึ่งก็ตามนะครับ ที่เข้าไปแล้วออกมานะครับ ออกมานะครับ ครับ เมื่อมีรถออกมาครับ รถด้านในของลานจอดรถก็จะลดลงตามจำนวนรถที่ออกมานะครับ แล้วก็สถานะก็จะเปลี่ยนไปถ้าหาก ลานจอดรถนั้นว่างนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ตัวกดรถนะครับ กดรถว่าลดลงว่าถ้าเกิดลานจอดรถเรา นะครับนี่ครับ เพิ่มรถเพิ่มรถได้นะครับ นะครับ เพิ่มรถได้นะครับ โดยส่วนมากการตั้งณจุดนี้จะเป็นการตั้ง ตั้งตั้งแต่แรกนะครับ ก่อนที่จะนำไปติดตั้งนะครับ คือตั้งตั้งไว้ได้เลย เพราะว่าแต่ตัวนี้คือทำขึ้นมาเผื่อว่าลานจอดรถแต่ละที่นะครับ สามารถรับรถได้ไม่เท่ากันนะครับ แล้วก็ปุ่มสีแดงนะครับ ด้านหน้าปุ่มสีแดงจุดนี้นะครับ ก็คือปุ่มที่สำหรับการ reset reset ในที่นี้คือ reset ทั้งหมดของการทำงานของไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ไม่ใช่ reset ค่าอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดกรณีว่าโปรแกรมทำงานรวนหรือว่า ตัว เซนเซอร์มีปัญหาก็ตามนะครับ ถ้าเกิด มีปัญหาเราก็สามารถกด reset ได้นะครับ แต่ต้องรอนิดนึงนะครับ เพราะว่า ถ้าจนกว่าไมโครคอนโทรลเลอร์จะบูตเสร็จนะครับ ถ้าบูตเสร็จสถานะทั้งหมดก็จะถูกเปลี่ยนนะครับ นะครับ นี่นะครับจะสังเกตได้ว่าสถานะทั้ง in และ out นั้นกลายเป็นศูนย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับด้านในนะครับจะเป็นตัวโชว์แผงวงจรทั้งหมดนะครับ ที่ใช้ทำงานนะครับ โดยนะครับ ตัวตัว ไอ ซี นี่ก็คือ เอ ที Mega นะครับสามสองแปดนะครับ ที่เราใช้งานสถานะ ว่า เมนบอร์ดนี้นะครับ ได้รับไฟแล้วก็เริ่มการทำงานนะครับ โดยที่ไฟเลี้ยงนะครับของ ชุดวงจรชุดนี้ทั้งชุดนะครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์นะครับ ใช้ไฟ ห้า โวลต์ แปดร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ซึ่งเพียงพอแล้วสำหรับเซ็นเซอร์แล้วก็ไฟเลี้ยงทั้งหมดของวงจรนะครับ ครับเราก็ได้ ครับเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า ชุดแสดงเอชุดอุปกรณ์นะครับ แสดงสถานะนะครับลานจอดรถนั้นทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าเผื่อนะครับ อยากต้องการที่จะเพิ่มเติมในส่วนไหนก็ สามารถ นำไปปรับปรุงแก้ไขได้เลยนะครับสำหรับวันนี้กับผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ